สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว Zlatan Gullit และก็ Gattuso นะครับ ซึ่งผมมารอ Gattuso มานานมากแล้ว แล้วก็ Gullit ด้วยนะครับ ผมมีแต่ร่าง Deep Lying เนาะ ตัวนี้ก็เป็นร่าง Hope แล้วก็ Big Time Zlatan Ibrahimović นะครับ ก็มากับสกิล Phenomenal Finishing แล้วก็ Will Power เป็นสกิลใหม่นะครับ เอาตามที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเรายิงไม่เข้า ลูกถัดไปที่ยิงยิงยิงขึ้นไปมันจะยิ่งคมขึ้นนะครับ แบบว่ายิ่งยิงยิ่งแม่นอะไรประมาณนั้น แต่ก็คงต้องไปหารายละเอียดอ่านกันอีกทีหนึ่งวิธีการอัพของ Zlatan นะครับ ผมก็จะเป็น 6 4 12 12 5 ตัวนี้ก็จะเน้นไปที่ speed นะเพราะว่าตัวแกมาในตำแหน่ง CF นะครับ แต่ว่า speed น้อยมาก น้อยมากจริงๆ ไม่รู้ทำไม ก็ตัวจริงแกก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ แต่ว่าในเกมเรื่อง speed มันสำคัญเนาะ ตัวต่อมาคือ Gullit นะครับ ผมก็จะอัพเป็น 5 8 12 8 7 4 นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเน้นไปที่ dribbling นะครับ แล้วก็ความเร็ว 90 90 ตัวนี้จะเอาไปเล่นตำแหน่ง SS นะครับ ใครจะเอาไปเล่น AMF ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ Gattuso นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 7 4 6 8 7 12 ตัวนี้จะมี speed 92 นะครับ แล้วก็ค่าพลัง low pass 85 ถือว่าไม่แย่ถ้าเทียบกับร่างเก่านะครับ แล้วก็ค่าพลังเกมรับก็แน่นอยู่แล้ว บวกกับความแข็งแกร่งนะครับ 90 แต่ว่าเรื่องลูกอากาศอาจไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าแค่นี้ก็พอเล่นได้ โอเค เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเราลองไปดูในเกมกันเลยครับ
Arranca esta nueva temporada de fútbol.
โอเคครับทุก คน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมมาแล้วนะครับ ก็เป็นฝั่งเขาได้เคลียร์นะ ครับ อันนี้ผมก็เล่นในอีเวนต์นะครับไม่ใช่
Es realmente impresionante este estadio.
rank พอดี
Te roba el aliento.
ไม่ได้ตามอีเวนต์เลย ผมก็เลยมาเล่นในอีเวนต์แทน
Pónganse cómodos, amigos. El partido ya se está jugando.
เพราะเดี๋ยวก็ไม่ ว่างเล่นอีเวนต์นะครับ มันจะไม่ได้รองเท้า skill เนาะ เอ้ย
Milan frente al Milan.
เอ้ย โดน
¿La aguantará?
เอ้ย Gullit โอ้โห
Comenta Diego Latorre. A propósito, Diego,
กดผิด
¿quién va a ser el jugador distinto hoy?
บ้า เตะไปไหนก็ ไม่รู้เมื่อกี้
Hernández viene de una familia de...
Con ustedes, un jugador que marcó una era en el fútbol,
รายการ สวย กาตูโซ
un ídolo total.
กาตูโซก็ค่าพลังดีกว่าร่าง เก่านะครับ
La juega profunda.
ค่าพลังทั้งเกมรับทั้งการวิ่งเลย แล้วก็รวมถึงพวกแบบการครองบอลการส่งบอลด้วย เหมือนพี่โคจะรับ
Buena presión.
เรื่อง จากภาค
Habían perdido la pelota y enseguida la Batistuta.
เก่านะที่แบบคนบ่นกันอะโอ้ยจะโดนหลายลูกละที่คนบ่นกันว่า Gattuso ส่ง
Es lo que tienen que hacer los defensores para darle
บอลไม่ได้เรื่องนะครับ เอ้ยโอ้โห
Tremendo cabezazo.
hacer mucho daño.
แล้วพอมีคนบ่นพี่โคมากพี่โคก็เอา
Gullit. Envío profundo a la carrera.
ค่าพลังดีๆมา1เม็ดโอ้โห ก็เลยอัพค่าพลังมา ให้ใหม่นะครับ
El Milan no tuvo ni un remate al arco.
ก็ดูดีขึ้นเยอะ เลยน่าเล่นกว่าเดิมอีก
¿Por qué no patean? Van elaborando el juego con ese intercambio.
แต่ต้องดูว่าเข้าบอล แม่นกว่า ตัวเก่าหรือเปล่านะ เพราะตัวเก่าเกมรับแกแน่น
Varela.
ต้องยอมรับ เลยนะครับ
El Milan, por el momento, le cede la iniciativa al rival.
โอ้โห หลุดละ Gattuso คุม นี่ไง
Sí, pero fíjate cómo están bien cerrados, casi agazapados.
เนต้า
Invitan al rival a tocar en horizontal, sin profundidad.
แต่ที่นี่ เชฟ
En cuanto puedan recuperar la pelota, van a salir de contragolpe.
ติด ถ้าเมื่อกี้ส่งไปถึงก็พอมีโอกาสได้เล่นอยู่นะ ติดอีก
Varela.
Batistuta.
เนต้า เฮ้ย ทำไมมันติดดีจังเลยเกมนี้
Busca atacar por el lateral.
ตุรามสวย นั่นไง
Corta.
พูดไม่ทันขาดคำเอาอีกแล้ว
Se interpuso bien en la trayectoria.
นั่นไง รายการ อันนี้รายการก็รายการ107นะครับ ไม่ใช่เดทเอ้ยไม่ อะไรนะพูดอะไร ไม่ใช่เดททอยเยอร์นะครับ เป็นออเชน
Con ese pase largo.
แต่ทีนี้โยนมาลูกนี้ Zlatan ชิวๆโอ้โห เมื่อกี้แกยิงเข้าแล้วแกเดินทำหน้านิ่งด้วยเหมือนจูดเลย
De esta forma.
แต่บ้า ยิงเข้าแล้วเดินเฉยเลย
Poca fortuna.
เดินนิ่งเหมือนแบบ
Los errores
ไม่รู้อะ
definen partidos como
ไม่รู้อะ
estos.
นิ่งๆเลยอะเออแบบมันแปลกอะปกติมันก็ต้องดีใจหน่อยใช่ไหม Zlatan โอ้โหไม่ถึง โอ้
La pelota descanso. Muy sólido el arquero, rechaza con los puños.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครึ่งหลังแล้วนะครับ ผมก็
El 1-0 es una ventaja
Gullit เป็นฝ่ายได้เคลียร์
Para mí, tiene que
Luis Alberto.
เออ แล้วก็ Zlatan นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ ช้า จริงๆผมคุยกับเพื่อนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าแบบ มาถ้ามา เอ้ย
El gol de Batistuta, Batistuta. Esa acción.
ไปดินี่
Estamos llegando a la hora de juego y esto está
พลิกสวยมาก
1-0.
เปตินี่ร่างใหม่ผมชอบมาก
Interceptado. Estaba
ชอบกว่าตัวร่างทีมชาติอันเก่าอีกนะ แต่ว่าร่างที่มาเป็นปีเดียวกันนะครับ
Si el pase es bueno puede ser. No,
Gullit
no fue bueno.
Tienen que seguir atacando de esa forma.
Gullit. Tit mod.
Hay que arriesgar un poco más. Es el momento.
Gullit โอ้ยดีที่ส่งผิดทางด้วยเมื่อกี้ ไม่รู้จะผ่านไหม
Intenta un pase al vacío.
รายการ Gullit
Rijkaard.
วิ่ง เอ้ย ผ่านเฉย เรียบร้อย
Hueco.
ลูกนี้
Juega por el medio.
เน่นโอ้โหเบา เอ้ย เชฟ โอ้โหล้ำหน้า เมื่อกี้กรรมการบอกว่า no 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 ล้ำหน้าเฉยเชฟ โอ้โห จบเลย
Después de aquel gol, justo antes del descanso, todo sigue igual. 1-0 el marcador.
เออ ติด
Llega justo para interceptar.
Sí, excelente anticipo.
แต่นี่
Cuidado que puede terminar en
โอ้โหแข่งโป๊กบอกเลย เก่งนะ ผมลองเล่นจริงจังๆแล้วมันก็ดูเก่งนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียคือแบบช้าแหละ ลูกกลางอากาศก็ไม่สุด แต่ถ้าไม่เจอบอลโยนหนักๆ ผมว่าก็ไม่มีปัญหาเลยนะ เก่งดีด้วย ดักบอลดี
Roberto Carlos.
Zlatan ติด
Luis Alberto. La juega profunda.
เนต้า ติดอีก
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate, van a tener que poner a todos en ataque.
Yep, โอ้โห ว่าแล้วลูกอย่างนั้นนะ ใครก็โดนแหละ เอา ไม่เป็นไร1-1ครับ ตอนนี้ก็ยอมให้ไป เราต้องแก้เกมใหม่ โอ้โห Zlatan จับบอลพลาดละ
Impresionante. Cómo le pega con violencia.
เออ Zlatan มาพร้อมสกิลพิเศษด้วยนะครับเผื่อทุกคนไม่รู้ สกิลพิเศษเหมือนแบบว่า ยิ่งยิงยิ่งแม่นมั้งยิ่งยิงยิ่งยิงยิ่งคมอะไรประมาณนั้นอะแต่ว่ามันได้สูงสุด 8 ครั้งอะ ภายใน 8 ครั้งอ่ะถ้าเกิด
Señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos.
ว่าเรายิงไม่เข้านะ หรือว่ายิงเข้าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต้องไป
El entrenador ya debe estar pensando en el alargue.
หาเรียบร้อย หลุด แป๊บนึง นะทุกคน
Vamos a ver si hace algún cambio estratégico de cara al tiempo extra.
โอ้โห
Traba, lucha y gana el balón.
Gullit โอ้โห
Cabecea, puede ser. ¡Gol, gol, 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 gol!
แหมมาหล่อเลย Gullit ลูกนี้บอกเลยไปยืนโล่งมาก แล้วก็แกมี skill หม่งด้วยนะครับ
¡Es gol! ¡Es vibrante!
Gullit มี skill หม่งแรงบอกเลยร่างนี้สุดมาก หาช่องดีนะที่ผมเล่นมา ตอนนี้ ก็เล่นไปแบบ
Así es como se cabecea, bien frontal, ojo.
2-3 ตายิง ไป 6 ลูกแล้วมั้ง
5, 4, 3, 2, 1.
โอเค จบแล้วครับทุกคน
Señoras, señores, el árbitro marca el final.
โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ลองเล่นจริงดูแล้วนะครับ Zlatan เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะ แต่ว่าในหลายจังหวะครับในการเข้าทำประตูผมว่าแกเข้าไม่ทันนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เนาะแล้วก็ช้าแน่นอนว่าจะเน้นไปที่ความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศก็อาจจะได้เปรียบหน่อย ส่วนการแทงทะลุช่องหรือว่าวิ่งตัดให้เพื่อนเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมาก ถ้าเทียบกับเชฟตัวตัวเงี้ยผมว่าผมเลือกเล่นเชฟมากกว่านะครับ เพราะว่า Zlatan ดูครบเครื่องก็จริง แต่ว่าความเร็วก็สำคัญมากในเกมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ Ruud Gullit ตัวนี้อ่ะผมชอบทุกร่างอยู่แล้ว แล้วก็ผมรอร่าง Hope Player มานานมาก แล้ววันนี้ก็มาจริงๆ ซึ่งร่างเนี้ยเป็นร่างที่วิ่งขึ้นหน้าได้ไวมาก แล้วก็หาช่องได้ดีมากนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วผมชอบเลย ผมชอบจริงๆ แล้วก็มากับ skill หม่งแรงด้วย ตัว Deep Lying นะครับ ลูกหม่งอาจจะดูแบบง่อยๆไปหน่อย แต่ร่างนี้มาแบบตอบโจทย์เลย มากับ Low Screamer ด้วยนะยิงไกล ยิงไกลยิงหน้ากรอบได้หมดเลย ผมว่าร่างนี้ถือว่าโอเคมากๆครับสำหรับ Ruud Gullit แล้วก็ Gattuso นะครับ ตัวนี้เราก็รู้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละว่าแบบมันเข้าบอลแม่นแม่นมากๆนะครับ ตัวแกไม่ได้มีความเร็วที่แบบหวือหวานะ แต่ก็มีความเร็วที่แบบมันใช้ได้จริงอะครับในการเล่นจริงนะ เข้าบอลก็แม่นแล้ว skill long reach tackle ด้วย อันนี้ skill แหย่ขานะครับ มันจะทำให้ระยะการแหย่บอลหรือว่าการเข้าบอลไกลกว่าเดิม โดยรวมแล้วผมชอบร่างนี้มากกว่าร่างเก่านะครับร่างทีมชาติ แล้วก็ค่าพลังก็104 105ประมาณนั้น ต้องไปหาโค้ดดูอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ คลิปอาจจะตัดง่ายไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมาก เพราะว่าตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็วันจันทร์นะครับฮาซาพอสโคมา อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้รีวิวไหมนะ ต้องขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องดูเรื่องค่าพลังด้วย เพราะว่าผมดูจากสไตล์หลาย ๆ อย่างแล้วว่ามันดูกักอ่ะ จริง ๆ มันดูกักมาก โอเค แต่เราค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย